เอาละพวกเรากำลังตามหาความฝันใช่ไหม เริ่มต้นไปเหมือนกับเด็กไม่คิดอะไรปลดปล่อยสนากันซะโซดีพวกมันไม่ให้มันฉุดรั้งเรา
เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับมาพร้อมกับข่าวดีครับผม ช่อง MUNDEE สี่แปด นะครับ ผ่านการอนุมัติสร้างรายได้ได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบดีใจสุดๆนะครับ แล้วตอนนี้ก็ยอด Subscribe ก็มีถึง หนึ่งหมื่นแปดสิบเจ็ด Subscribe แล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอขอบ ขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะครับ ทุกการสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามากด Subscribe นะครับ การเข้ามาดูคลิปนะครับ แล้วก็ อ่า ไม่ว่ากำลังใจต่างๆนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามา แล้วก็จะมักจะมีหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ มักจะถามเข้ามานะครับ ว่าพี่เปิดสร้างรายได้ได้หรือยังนะครับ ก็ทุกๆคนก็พยายามเอาใจช่วยอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม รวมถึงคนที่โดเนทเข้ามานะครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ มันอาจจะไม่ได้ใช่เงินมากมายอะไรนะครับ แต่ว่าก็ทำให้เรารู้สึกว่าประทับใจมากๆนะครับ แล้วก็ซึ้งมากๆนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> คือแบบว่าใครก็ไม่รู้นะครับ เราก็ไม่รู้จักกันนะครับ แต่ก็ยังโอนเข้ามาช่วยเหลือกันนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม ก็หลังจากนี้นะครับ ตอนนี้เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว ผมก็จะไม่ ไม่ขอโดเนทแล้วกันนะครับ ก็คือจะพยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็คือหวังแค่ยอดวิวเท่านั้นก็พอนะครับ ก็ผมเกรงใจครับที่จะมาขอโดเนทนะครับ <laughs> บอกตรงๆครับ คือแบบว่าตอนแรกๆก็เขินนะ ไม่กล้าครับ ไม่กล้าขอโดเนทนะครับ ก็ตอนนี้ช่องอนุมัติการสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ก็พยายาม ผมก็จะไม่ขอโดเนทนะครับ ก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็หวังที่ยอดวิวเอาแล้วกันครับ ก็แต่ว่าอนุมัติสร้างรายได้แล้ว แต่ว่ายอดวิวเก่าๆเนี่ยเขาทาง YouTube เขาก็จะตีเป็นศูนย์นะครับ ก็จะ จะไม่มีรายได้นะครับ หมายถึงว่าจะรายได้ต่อไปก็คือจะเป็นเกิดจากยอดวิวใหม่ๆนะครับ อันไอที่มัน สามหมื่น สี่หมื่น อะไรเงี้ยเขาจะนับใหม่นะครับ เป็นเริ่มเป็นศูนย์ใหม่หมดนะครับ นี่นะครับ เพิ่งได้ สองจุดหนึ่งเจ็ด เหรียญนะครับ สองสามหกห้า หกสิบบาท หกสิบบาท <laughs> ได้หกสิบบาทนะครับ ตอนนี้ ก็นะครับ ยอดวิวเขาก็จะนับใหม่นะครับ ก็คือไอยอดวิวที่มันผ่านมาเนี่ยเขาจะตีเป็นศูนย์หมดนะครับ ก็ต้องมาเริ่มกันใหม่นะครับ Beginner ครับ เหมือนชื่อเพลงของน้องๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอีเมลนะครับ ที่ทาง YouTube ส่งเข้ามานะครับ คือผมกำลังนอนอยู่แล้วมันก็เด้งเข้ามาในมือถือไง ผมก็เลยกดเข้ามาดูปุ๊บ เฮ้ย โอ้โห Congratulations นะครับ ก็คือแสดงความยินดีด้วยนะครับ ผ่านการสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับ ก็หลังจากนี้ครับ ผมก็พยายามจะสร้างคลิปดีๆต่อไปนะครับ แล้วก็รวมถึงผมก็พยายามจะทำคลิปที่เป็น คอนเทนต์หลักของตัวเองด้วยนะครับ เช่นพวก Vlog หรือการแคสเกมนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่า ในอนาคตเนี่ย ความแน่นอนมันไม่มีนะครับ หลังจากที่ ที่ผมถูกปิดสร้างรายได้มานะครับ มันทำให้ผมเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือว่า ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนจริงๆนะครับ ก็คือว่า ในอนาคตนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เนี่ยจะเดินทางไปถึงวันไหนนะครับ ผมก็พยายามต้องมีตัวตน ด้วยนะครับ ผมก็พยายามจะทำ คลิปไปเรื่อยๆนะครับ ทั้ง บี เอ็น เค ด้วยทั้งคลิปของตัวเองด้วยนะครับ เพราะเกิดวันหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด บี เอ็น เค ไม่อยู่แล้วนะครับ เกิดอยู่ๆเขา ยุบวงซะอย่างนั้น หรือมีเหตุอะไรสักอย่างเงี้ย มันก็ มันก็จะผม ผมก็จะยืนหยัดไม่ได้ด้วยขาตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเอา เอาง่ายๆ มันเหมือนแบบว่าการทำคลิป บี เอ็น เค เนี่ย พูดตรงๆเลยก็คือเหมือนการยืมจมูกเขามาหายใจนะครับ อันนี้พูดกันตรงๆนะ โอเค แต่ว่าการทำคลิปของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าใน YouTube เนี่ยเขามีเรียกกันอยู่สามสายนะครับ ก็คือสายขาว สายเทา และสายดำนะครับ สายขาวเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เรา create ขึ้นเองทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าง Vlog ที่ผมถ่ายมาเงี้ยครับ เนี่ยนะครับ ไปงานเที่ยวงานบุนเดสเนี่ยครับ ก็เป็นคอนเทนต์สีขาวนะครับ ก็คือผมทำเอง ผมไปถ่ายเองนะครับ แล้วก็รวมถึงการแคสเกมที่ผมแคสของผมเองนะครับ นี่ก็คือเป็นสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นเองนะครับ ส่วน ที่ผมทำคลิป บี เอ็น เค เนี่ย ก็จะเรียกว่าสายเทานะครับ เพราะว่าเป็นการนำคลิปจากแหล่งอื่นมาตัดรวมๆกันนะครับ ส่วนสายดำนะครับ ก็จะเป็นพวก ไอ้ที่ไอ้พวกช่องที่ดูดเนื้อหาของช่องอื่นมาลงในช่องของตัวเองนะครับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการดัดแปลง ไม่มีการตัดทอนใดๆนะครับ นั่นนะครับ ถึงเรียกว่าสายดำนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นพวกที่ ทำเอาหนังเขามาลงอ่ะ แบบเต็มๆเรื่องครับ คือหลายคนก็น่าจะเคยเห็นผ่านๆตาบ้างแล้วนะครับ ที่แบบว่า เอาหนังเรื่องนู้นมาลงเรื่องนี้มาลงนะครับ แบบเต็มเรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไร Full เอช ดี อะไรของมันอ่ะ นั่นนะครับ คือสายดำนะครับ คือการนำคลิปของผู้อื่นมาโดยไม่มีการดัดแปลงหรือตัดทอนใดๆ จะอยู่ในสายดำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปส่วนใหญ่ที่ผมทำก็ที่เป็นคลิป บี เอ็น เค จะอยู่ในหมวดสายเทานะครับ ส่วนไอ้เรื่องสายเทาสายขาวสายดำอะไรเนี่ย ผมนำข้อมูลมาจากช่องพิวิทย์ Start Your Way นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ดูนะครับ ว่าการแบ่งหมวดของแต่ละสายเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับทาง อี ยู นะครับ แล้วเขาได้ผ่านร่างกฎหมาย Article สิบสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ประกาศใช้อย่างเป็นทางการนะครับ รู้สึกว่าจะประกาศใช้อย่างเป็นทางการ แล้วก็อีกประมาณ ไม่เกินสองปีนี้นะครับ ก็ซึ่งมันก็จะมีความเข้มข้นมีความเคี่ยวขึ้นนะครับสำหรับ YouTube นะครับ ก็อันนี้ผม ไม่ได้รู้เองนะ <laughs> ผม ผมไปดูของช่องของอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube มานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็เนี่ยครับ กฎก็จะ ก็จะเข้มงวดมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็พยายามจะทำคอนเทนต์ตัวเองขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vlog หรือ Cast Game นะครับ Cast Game เนี่ยผมบอกตรงๆผมไม่ได้เป็นคนเล่นเกมเก่งนะครับ แต่ผมเป็นคนชอบเล่นเกมนะครับ แต่ก็ยังไงก็จะ Cast Game นะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราชอบ เหมือนเหมือนกับ บี เอ็น เค ครับ ส่วนปัญหาช่องหลักที่มันโดนไปเนี่ยนะครับ ผมเริ่มที่จะคิดว่าคิดว่าน่าจะเริ่มรู้สาเหตุแล้วนะครับ ว่าทำไมเพราะอะไรนะครับ ที่มันโดนนะครับ อันดับแรกเนี่ยเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยตัดไปเลยนะครับ เพราะว่าผมนำคลิป ที่เป็นลิขสิทธิ์เนี่ยมาใช้อย่างเหมาะสมนะครับ ไม่เกินเวลาที่เขากำหนดนะครับ ซึ่งในอเมริกามันมีกฎอยู่กฎข้อหนึ่งครับ เรียกว่ากฎ Fair Use นะครับ ซึ่งในประเทศไทยอาจจะยังไม่มี แต่ว่าผมเชื่อว่าในประเทศอเมริกาถ้าเขาใช้แล้วอ่ะ หลายๆประเทศมันจะก็จะใช้ตามนะครับ ก็คือกฎ Fair Use เนี่ยก็คือสามารถที่จะนำคลิป อื่นๆมาใช้ได้ แต่ต้องไม่เกินเวลาที่เขากำหนดนะครับ อ่า อย่างเจ้าของลิขสิทธิ์บางเจ้าเขาจะให้ใช้ได้แค่ เจ็ดถึงแปด วินาที บางเจ้า แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิน สิบห้า วินาทีนะครับ ผมก็พยายาม คัดสรรตัดมาอย่างดีนะครับ เพื่อไม่ให้เกินเวลาที่กำหนดก็คือ สิบห้า วินาทีนะครับ หลังๆผมก็จะตัดทอนลดลงไปอีกนะครับ สิบสี่ วิ สิบสาม วิ อะไรก็ว่าไป แต่ก็พยายามที่จะทำตัดให้มันสั้น แต่ต้องตัดให้รู้เรื่องด้วยนะครับ อันนี้คือก็คือสิ่งที่ผมพยายามทำนะครับ ก็พยายาม ถึงตัดให้มันสั้น แต่ว่าก็พยายาม ทำให้มันรู้เรื่องด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าตัดมาสั้นๆ แล้วมันห้วนๆไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ต้องทำให้มันเหมาะสมนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการยากนิดนึงนะ ในการตัดให้มันสั้น แล้วก็ทำให้รู้เรื่องด้วยเนี่ย แล้วก็มันมีอีกอันนึงครับ ที่ผมรู้สึกว่า ผมจะทำใน YouTube ไม่ได้แล้วก็คือพวก โอ พี วี ต่างๆนะครับ ซึ่งหลายท่านหลายช่องนะครับ ที่ก็กำลังทำอยู่นะครับ ถ้าเป็นเพลงที่คุณแต่งเองทำเองนะครับ แล้วทำเป็น โอ พี วี ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเพลงที่นำมาจากค่ายเพลงนะครับ แล้วเอามาทำ โอ พี วี อ่ะ แนะนำนะครับว่า อย่าลงใน YouTube นะครับ ไปลงในแพลตฟอร์มอื่นใน Facebook นะครับ ซึ่งตอนนี้ Facebook เนี่ย ทาง Grammy กับ อาร์ เอส เนี่ย เขาจับมือกับ Facebook นะครับ ว่าให้สามารถใช้เพลงฟรีได้นะครับ เอาไปประกอบคลิปฟรีได้นะครับ ก็คือไม่ ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็คือใน Facebook ตอนนี้เริ่มสามารถทำได้แล้วนะครับ แต่ค่ายเพลงอื่นไม่รู้นะ ค่ายเพลงต่างชาติเนี่ยอย่าไปใช้เลยนะครับ เพราะว่าต่างชาตินี่เขาจะบล็อกเลยนะครับใน Facebook ก็คือหรือไม่ก็ ให้ตัดเสียงทิ้งอ่ะ ซึ่งเราทำไปแล้วมันไม่มีเสียงก็ไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ตอนนี้ที่ใน Facebook ที่สามารถใช้ได้ก็มีทั้ง Grammy แล้วก็ อาร์ เอส นะครับ ที่เขา รู้สึกว่าผมว่าเขาใจดีมากๆนะ อาร์ เอส กับ Grammy เนี่ยที่แบบว่าแฟร์สุดๆอ่ะ คือแบบว่า คุณจะเอาไปประกอบคลิปคุณใช้ได้เลยนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่าถ้าทำใน YouTube ทำไม่ได้นะ ก็ <laughs> จะโดนลิขสิทธิ์ คือ ก่อนหน้านี้ผมทำ โอ พี วี อ่ะ ผมยอมโดนลิขสิทธิ์นะ เพราะว่า ลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะ ทางทางเจ้าของเพลงเนี่ยเขาจะได้ได้เงินจากค่าโฆษณาที่ขึ้นใช่ไหมครับ เพราะเราจะไม่ได้นะครับ คนที่ทำ โอ พี วี ไม่ได้ แต่ว่าเงินอ่ะจะไปตกกับเจ้าของลิขสิทธิ์ ซึ่งอันนั้นอ่ะผมยอมเพราะว่าผมว่ามันแฟร์ดีนะ เพราะว่าเออเราสามารถทำได้แล้วก็เงินเจ้าของก็ยังได้ด้วย อันเนี้ยผมว่ามันแฟร์ แต่ว่าหลังจากกฎ Article สิบสาม มาเนี่ยครับ ทีเนี้ยมันจะลำบากคนที่ทำ โอ พี วี แล้วเพราะว่า คนที่ทำ โอ พี วี เนี่ย คือก่อนหน้าเนี่ย youtube เขาสามารถบล็อกรายได้แล้วเอาไปให้เจ้าของลิขสิทธิ์อัตโนมัติใช่ไหมครับ แต่หลังจากเนี้ย กฎ Article สิบสาม เนี่ยจะไม่ใช่นะครับ กฎ Article สิบสาม เนี่ยก็คือถ้าเกิดสมมุติมีลิขสิทธิ์ไม่ว่าเพลง หรือภาพหรือเสียงหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับ ทีเนี้ย YouTube จะต้องจ่ายเองให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ ไม่สามารถแบบว่ามา มาบล็อกสร้างรายได้แล้วรายได้ไปขึ้นเจ้าของลิขสิทธิ์อัตโนมัติไม่มีแล้วนะครับ ก็คือหลังจากนี้ก็จะ ทาง YouTube อ่ะจะต้องเสียตังค์ให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์เอง สมมติว่าผม ทำ โอ พี วี ใช้เพลงแกรมมี่อย่างเงี้ย หลังจากกฎเนี้ย Article สิบสาม ออกมาเนี่ย ทาง YouTube อ่ะจะต้องเอาเงินตัวเองอ่ะไปจ่ายให้แกรมมี่นะครับ <laughs> ซึ่งกฎหมายแม่งโคตรโหด เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ YouTube เขาจะมาเสียตังค์ให้เราไหมอ่ะ เขาจะก็เขาก็ไม่เสียนะครับ เพราะเขาฉะนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาจะต้อง <laughs> บล็อกคลิปนั้นของเรานะครับ หรือลบคลิปนั้นของเรา หรือทางที่แย่ที่สุดนะครับ ก็คืออาจจะลบช่องของเราไปเลยนะครับ เพื่อกันความเสี่ยงของตัว YouTube เองนะครับ ถ้าใครอยากดูแบบว่าเพิ่มเติมนะครับ ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ไปดูที่ช่องอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อาจารย์เขาก็จะสอน เยอะมากนะครับ เกี่ยวกับการทำ YouTube นะครับ ใครที่จะเริ่มทำช่อง YouTube ก็ไปดูได้นะครับ หลังจากนี้ผมก็ต้องทำคลิปที่ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ พยายามทำคอนเทนต์ตัวเองมากขึ้นนะครับ ก็คืออาจจะเป็น Vlog หรือ แคสเกมนะครับ แคสเกมเนี่ยอาจจะมาก่อนก็ได้ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ <laughs> มันไม่ต้องใช้เงินทุนในการออกไปถ่ายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็อย่างที่รู้กันนะครับ ไม่ ไม่ค่อยมีเงินนะครับ ก็ผมอยู่อย่างเขียมสัสๆตอนเนี้ย ส่วนสาเหตุช่องหลักนะครับ ผมรอให้ช่องหลักเนี่ยเขาปลดล็อกให้ก่อนนะครับ ผมถึงจะสรุปได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปนั้นหลังจากที่ช่องหลักเปิดปลดล็อกให้แล้วนะครับ ก็คือถ้าช่องหลักปลดล็อกแล้วเนี่ย ผมก็อาจจะโยกไปทำในช่องหลักนะครับ ช่องนี้ก็อาจจะเป็นสำรองไว้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ทุกๆการสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ให้กำลังใจต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโดเนทเงินเข้ามาหรือ e-wallet เข้ามาก็ตามนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆ Subscribe นะครับ ทุกๆยอดวิวที่เข้ามาชมคลิปนะครับผม ก็ผมก็พยายามจะทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ไม่มีคำพูดไหนที่จะแบบสื่อนะ <laughs> ได้ลึกซึ้งเท่าคำขอบคุณแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ แล้วผม แล้วผมก็พยายามจะทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะครับ รวมถึงทำคอนเทนต์ที่เป็นของตัวเองต่อไปด้วยนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เพราะเธอทำให้ฉันรู้สึกความรักที่ฉันไม่เคยรู้สึกส่วนลึกที่ใจไม่เคยค้นเจอจนได้พบเธอ